เริ่มได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อะหังภันเตติสรเนนะสห อัฏฐสีลานิยาจามิ ทุติยัมปิอะหังภันเตติสรเนนะสหอัฏฐสีลานิยาจามิตติยัมปิ อะหังภันเตติสรเนนะสหอัฏฐสีลานิยาจามิ
ต่อไปทุกท่านก็สมาทานศีลห้าและศีลแปดพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิติตัง
อามะภันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะพรัมมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะพรัมมจริยา
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสนะมาราคันทวิเรปนาธารณมันดนาวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสนะมาราคันทวิเลปนะธารณมันดนาวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจอัฏฐสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทานสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
อิมาน
ถวายกล่าวคำถวายสังฆทาน
อิมานิมยังพันเต
มัตตกะ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิมัตตกะภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะ ยาตกานังกาลกตานังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งมัตตกะภัตตาหารพร้อม
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมัตตกะภัตตาหารพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายผู้รับไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้น
นายถวัลยเรศมนเทียนทอง
นายถวันยเรศมนเทียนทองตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
กรวดน้ำ
ถวาย
ถวายยังไม่ถวาย
ไม่ถวายถวายละ
ไอ้ตั้มตั้มนี่ลูกสาว ลูกสาวถวายก่อน อ่าแล้วก็ทีนี้ก็บรรยา พี่พี่น้องๆก็
ก็ถวายทั้งถาด
ไม่ถวายข้าวข้าว
ไม่ไม่ก็ถวายไปแล้วแล้วกัน
ใส่ ใส่บาตร
แล้วก็
ยกเลยยก
ยก
ถวายเลย
แล้วแล้วเดี๋ยวก็เอาถุงใส่ให้ท่าน
อ่าแล้วก็เครื่องสังฆทานอ่ะ สังฆทาน
ยังยังใจเย็นใจเย็น
นั่งเลยครับ
ใจเย็นสิ เลื่อนก่อนเลื่อนก่อน
เลื่อนก่อน
ให้เขาออกไปก่อน
ถวายสังฆทาน
มันจะเยอะ
ตรงนี้ด้วยไหมคะ
เดี๋ยวเสร็จ
เรียบร้อย
ตายแล้วด้วย
อ่าทีนี้ก็ อาจารย์ก็จะ
บางบางสกุล
บังสุกุลให้คุณถวัลยเรศมนเทียรทอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวานิโรชันติเตสังโยปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโข ขอเดชะขออำนาจแห่งบุญกุศลทั้งปวงที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมา และบุญกุศลที่คณะสัตยาญาติโยมน้อมเป็นนี้ จงประมวลกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภาวะปัจจัยสำเร็จเป็นทักษิณานุปทาน อุทิศให้แก่คุณพ่อถวัลยเรศมนเทียนทอง และญาติผู้ล่วงลับไปแล้วทั้งหลายของทุกท่าน จงมีส่วนได้ในบุญกุศลเหล่านี้หากว่าท่านทั้งหลายนั้นประสบทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ด้วยบุญกุศลเหล่านี้หากว่าท่านทั้งหลายนั้น มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปในสุคติสัมปรายภพ เบื้องหน้าที่ดีด้วยเถิด ท่านก็ ระลึกถึงบุญกุศลที่วันนี้ได้มีศรัทธาน้อมเป็นบุญกุศล ด้วยการรักษาศีลบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลและก็ถวายภัตตาหารเครื่องไทยทาน อันเลิศรสแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นทักษิณานุปทานอุทิศให้แก่คุณพ่อถวัลยเรศจงตั้งจิต อธิษฐานกรวดน้ำและรับพรนะครับ ยะถา วะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง
เนี่ย
เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภารัง โสยาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานบูชาจักตาหุรารังพรัญจะภิกขุ นามโนปตินังตุมเหหิบุญยังปัสสุตังอนาปกันติเตอาทาราธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคัง สุขิตาโหทัสหสาเพหิยาติภิรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาธุขโรคพยาเวรา โสกาสาตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุ อเสสโตชยเสติธนังราพังโสถีภาคยังสุขังพารังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสัตวสาจะอายุงจะชีวสิทธิพระวันตุเตภวตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีพระวันตุเต ขอเดชะขออาราธนาเดชานุภาพอิทธานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ประกอบพร้อมคุณงามความดีที่อาตมาภาพบำเพ็ญมาก็ดีบุญกุศลที่คณะศรัทธาญาติโยมนั้นน้อมบำเพ็ญมาก็ดี จงมาประมวลกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภาวะปัจจัยอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุขเกษมมีอายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพพลานามัยร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีวรรณะผ่องใสปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวง ปราศจากความทุกข์ปราศจากความโศกปราศจากพยันตรายทั้งปวง และปรารถนาประสงค์สิ่งหนึ่งใดอันเป็นที่ชอบสิ่งนั้นทั้งปวงจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมความมุ่งมั่นมโนปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกประการเทอญ ขอเจริญพรเจริญสุขและเจริญธรรมครับ
เอ่อเดี๋ยวถุง
เอาถุงใหญ่ๆไว้
ถุงใหญ่
ใช่ครับใช่ ทุกท่านสบายกันดีไหมครับ
ตอนนี้ ที่วัดเป็นไงบ้างครับอาจารย์
เงียบสงบแล้วครับตอนนี้
ไม่มีนะวันนี้
ได้ครับ
ปกติ
ปกติแล้วครับ
เอ๊ะแล้วที่ อะไรสนามยังใช้
ยังใช้อยู่ครับยัง
ยกเลิก ยัง